เสื้อด้านซ้ายค่ะ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะคะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลัก และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลัก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ชั้น G นะคะ ฮ4 ถนนรัชดาภิเษก แขวงคลองเตย เขตคลองเตย กรุงเทพมหานครค่ะ ขณะนี้นะคะกรรมการทั้ง 6 ท่านติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ และจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ จากนั้นนะคะท่านประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลประกอบด้วย 1. ภาชนะพลาสติกทรงกลม 2. ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ 10 ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข 3. ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึง9ลูกละ 1 หมายเลขชุดละ 10 ลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอความร่วมมือผู้ขายสลากค่ะไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีและไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนนะคะเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใดรวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ ขณะนี้นะคะได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง 6 หลักครั้งละ 1 ลูก โดยเริ่มจากหมายเลข 1
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ในวันที่ 19 เมษายน 2568 และสลากจองล่วงหน้างวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ในวันที่ 20 เมษายน 2568 ค่ะ โดยแบ่งเป็น 2 รอบนะคะ รอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 ถึง 12 นาฬิกาหากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดทำรายการจองรอบที่ 2 ในเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงช่องทางเดียวค่ะ
หมายเลข 2
สำนักงานขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัลนะคะงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 27 ล้านฉบับ มีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัลจำนวนกว่า 45,000 รายค่ะ
หมายเลข3
สำนักงานขอให้ผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ และไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใด รวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หมายเลข4
สำนักงานขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนันและปัญหาทางการเงินอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและก่อนซื้อสลากผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
หมายเลข5
สำนักงานเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล www.jlo.or.th นะคะ และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ JLO Call Center 025289999 กด 9 ในวันและเวลาทำการค่ะ
หมายเลข6
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ผ่านเว็บไซต์ www.jlo.or.th หรือแอปพลิเคชัน JLO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หมายเลข7
ปัจจุบันมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมาย เช่น อ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานหรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวง หรือสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่าย หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ GLO Call Center หมายเลข 025289999 ค่ะ
เอาของนั่น
หมายเลข8
การจำหน่ายสลากเกินราคาถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท และจะถูกตัดสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายและยกเลิกการลงทะเบียน ผู้ซื้อจองล่วงหน้า เนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่ายสำหรับผู้ซื้อสลากทุกท่าน ขอให้รักษาสิทธิ์ของตนเองไม่ซื้อสลากเกินราคา 80 บาทค่ะ
หมายเลข9
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นณจุดขาย โดยสามารถดูวิธีการตรวจพิสูจน์ได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล www.jlo.or.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานตรวจพิสูจน์สำนักจ่ายรางวัล 025289641 ถึง 44 ค่ะ
และหมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมนะคะ โดยเริ่มจากหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5และหลักที่6จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 หลักที่ 4 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัล ยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 4 1 3 4 1 3 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 4 1 3 ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 หลักที่ 5 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก2 5 4 2 5 4ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก2 5 4รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ที่เห็นว่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
มันจะขนาดนี้มันจะคนง่ายๆเลย
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก4 7 4 4 7 4ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก4
คือมีแต่สี
7 4
เอกหน้าสี
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 7 6 0 7 6 0 ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 7 6 0 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 ครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
โอ้ ยว่ามันล่ม
6
โอ้ยล่มอย่างมาขึ้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว หลักหน่วยคือผู้แทนภาคประชาชนค่ะ คุณเมธยาพุ่มโพสุวรรณ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ และหลักสิบคือผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกธนาทิพย์วงศ์ไวยรักษ์ รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
มันมีไปเห็นอยู่นั่นน่ะ
หันใจเด้อผู้ใดก็ได้
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ไอ้ของผู้ใดวะ
งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เลขที่ออก
ออกมาใหม่ๆได้ละอาจารย์
85
85
พ่อใหญ่ปีชา
8 5 ฟังอีกครั้งนะคะ
งวดนี้นะ
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
งวดนี้เนี่ย
งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เลขที่ออก 8 5
85 พ่อใหญ่ปรีชา
รางวัลเลขหน้า 3ตัวรางวัลเลขท้าย
พ่อใหญ่ปีชา
3 ตัว และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 รางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี 2 รางวัลนะคะ เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
เส้นรุ่น
เราว่าเราสิไปบวชว่าซั่นตรงนี้หากับ56กับ 58
อืม
บ่ได้บวชดอกว่าซั่น
เส้นรุ่นกับ 85 เหมือน
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
ตรงนี้
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง 6 หลักตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัลได้ทูสวิตค่ะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบใบและแบบดิจิทัลนะคะ และสลากการกุศล เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15 น.ไม่หยุดพักเที่ยงค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
เรื่อง
ซึ่งวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคุณจารุรักษ์เรืองสุวรรณนะคะ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติค่ะ
เซียนรุ่นเซียนรุ่นตรงๆเลย
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักนะคะ
ตรงๆเลย 85 เลย
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
อืม
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
เส้นรุ่นละตัว85
ไปเลยเด้ แม่นนี่เด้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ดีกะ ตรงๆเลย
ได้หมายเลข 4ค่ะ
ตัวกลับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ
เลือดรุ่นไม่ตรง 85
คุณณัฐรัตน์รัตนวิบูลย์สมค่ะพนักงานไต่สวนระดับสูงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
โอ้ยยังไปกวดอยู่
ได้หมายเลข1นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกธนาทิพย์วงศ์ไวรักษ์ รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข6นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะผู้แทนภาคประชาชนคุณเมธยาพุ่มโพสุวรรณนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะคุณธนรสขันธสรเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนงานนิติการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ไม่ตรง เออ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข3นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน ค่ะการตรวจเงินแผ่นดินค่ะคุณสิริพรชูดวงผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่4จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ และหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลข2ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะผู้แทนสื่อมวลชนค่ะคุณธัญชนกฤทธินาคาดารานักแสดงค่ะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านนะคะเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
มันเป็น
รางวัลที่1งวดวันที่16เมษายน2568เลขที่ออก
266โอ้ย
266 227 266 227
27
ได้หลายว่าทะเบียนรถ
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่1งวดวันที่16เมษายน 2568 เลขที่ออก266
โอ้มันออกอีหลีอะ
ว่ามันเป่า
227 โดยที่รางวัลที่1นะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ
เหลือคือกันมา โอ้แม่มันกินสักหนา
266 226 266 226และ266
ได้ปะ
228 266
ตาเขียน
27นี่ไผแน่บัด
ได้หลายปะ
228
โอ้ หลายดอกมันซื้อมาหลายแต่เขีย
สำหรับ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักนะคะ
เห็น 266 มาแล้ว
ซึ่งมาจากผลรางวัลที่1และรางวัลเลขท้าย2ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักนะคะงวดวันที่16 เมษายน 2568มีดังต่อไปนี้ค่ะ
เห็นบ่ อันนี้ใช่จุดธูปบ้านเขาดู
รางวัล3 ตัวนะคะ
7 2
27
จำนวน1 หมายเลขได้แก่หมายเลข
นั่นเห็นบ่ 27 29
227นะคะเงินรางวัล
7 2 9เนาะ
แล้วเห็น27
สวด
4,745 บาทค่ะ
เสี้ยนเตี้ยถือตัวเสี้ยนเตี้ย
รางวัล 3สลับหลักนะคะจำนวน 2 หมายเลขค่ะได้แก่
พอจอย 72
โค้งสุดท้ายแล้วนี่พ่อจ้อยสามตัวท้ายเลยเนี่ยคันเราหยิบลอตเตอรี่ถือเลยได้เนี่ย
หมายเลข 272 หมายเลข
แม่น
อันนี้ได้ได้เนี่ย
272และหมายเลข
ได้อยู่
722หมายเลข 722เงินรางวัล
อ้าว
227
2,566 บาทค่ะ